ไม้
ติ๊นพี่ติ๊นอืม
ตีอ่าโอเค
อืม
ว่าไงประโดม เรียกเจ้าทำไม
เออ โอ้โหโปรโดมตีดีนะน่ะโปรโดมอ่ะ
ติ๊นแล้วครับพี่ติ๊นแล้ว
เอาเร็วพี่ติ๊นเร็วให้ป้าได้วิดีโอพี่ติ๊นด้วยลูก
เดี๋ยวครับอ่าโทษที
อ่าฮะ
อ่ะพี่ติ๊นมา
ปวดจอปวดจอ
ติ๊นอย่าเพิ่งนะ ติ๊นลุยใจเย็นสิลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกนะ
พี่ติ๊นยืนสวยๆก่อนตั้งขึ้นมา
ปวดเจ้า
เออยืนให้มันหล่อ
ตรง ถอยเท้าลงมาถอยเท้าลง
โอเคป่ะ
หนีบให้มันเท่ากันหนีบให้มันเท่ากันอ่า
มาทางนี้หน่อย
โอเคจดไม้ที่นี่
ตี
อ่าไม่เป็นไรแขนตรง
เลย ไม่ออกแล้วขวา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตีใจร้อน
ก้มไว้ดิก้มไว้ดิ
อ่า พี่ติ๊นลากไม้ไว้ชนไม้ประโดม
อ่ะยืนใหม่ก็ได้
ตี
ไม่โดนแล้วนะ
โอเคให้ชนสองอันเลย
ๆอ่าชนสองอันเลยเนาะ
ถ้าโดนอีกก็
อ่า
อ่า เอาเลยพี่ติ๊นเลย
จับไม้ดีก่อนลูกจับไม้ยังไงจับไม้ยังไงคว่ำมือ นั่นแหละโอเคพอได้
ตีสุด
ไปมองลูก นั่นแหละ
เฮ้ย
อือหือ
โอเค เอางี้เอางี้
เจ้าเร็วเจ้า
ไม้อันนี้นะพี่ติ๊น
เฮ้ยโปโดมตีแล้วโปโดม
พี่ติ๊นพี่ติ๊นพี่ติ๊น
โอ้โห
พี่ติ๊นตีให้ไม้กระเด็น
โปรมาร์คตีดีเหลือเกิน
กระเด็นไปเลย
ไม้เข้าเสียง
ใช่ครับดิ
อืม
สวยนี่ให้มันดังคลิกธรรมดาพอ
ไปทางนี้ดิไปทาง
โอ้โห
ไม่โดนเอาไม้
เออ
อือหือ
ตีตรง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  ไป ทำไม
เออ ไปทางตรงเขียว
อ่าทีนี้พี่ติ๊นยืนใหม่ครับ
โอ้ป่ะ โอเค
พี่ติ๊นยืนดีๆก่อน
เอาเลยเต็มเต็ม
พี่ติ๊นยืนดีๆก่อน
เจ๋งมาก
พี่ติ๊นยืนดีๆก่อนแล้ว
แต่มันใกล้ไปหน่อยเอาไกล
อ่าเข้าไปยืนครับ ตรง กดไม้ก่อนอ่า
เจ๋ง
พี่ติ๊นปล่อยก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยก่อน อ่ะจับไม้พี่ติ๊นจับไม้
ไปเลย
เอามือซ้ายมา
ใช่ไหม
มือซ้าย
เออ
อือหือ
นั่นแหละแจ๋วมากดันดันก้นมาข้างหลังถอยหลังเลย
ไอ้มาร์คเร็ว
ถอยหลังถอยหลังถอยเท้าถอยลงถอยลง
อ่ะใช่เอาเลย
ลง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 พอ
ไม่เอาเราต้องแข็ง
นั่นแหละครับแขนตรง สองข้างเลยตรง
ไอ้
ตรงแล้วก็ตี
แล้วตีเลย
แล้วก็ตี ปั้ง
สุดๆอะแบบสุดๆอะ
ปั้ง ปั้งดูนะ
ขวายกระโดดทำไม
นี่นะคนละมือนะช่วยกัน หนึ่งสอง เอาใหม่เร็ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่นะหนึ่ง
เจ๋งอะ มาเจ๋ง
สอง
เอ้า
เห็นไหม
โอโดมเร็ว
จับสองมือจับสองมือจับสองมือ จับสองมือ
มั่วมั่วมั่ว
จับสองมือแล้วจับสองมือ
โอโดมว่าไง
เดี๋ยวพี่ติ๊นจับสองมือให้ป้าดูหน่อย
สองมืออ่ะจับสองมือนะดูนะสบายสบายนะ
โหเท่มาก
ไปอ่าโอเคเอา
หัวไม่ได้เลย
มาดิเดี๋ยวโปรดมช่วยอย่าเพิ่งตี
ทะลึ่งแล้วทะลึ่ง
อ่าอย่าเพิ่งตี
ทะลึ่งแล้ว
ดูนะพี่ติ๊นจับสองมือ
เดี๋ยวก็เจอใจละลายหรอก
พี่ติ๊นลากมือไปข้างหลังนี้นะแล้วพี่ติ๊นก็ปั้งออกมาเห็นไหม
นี่มีกล้องถ่ายไว้ดูนี่
ไปไหม
นะ
เป็นพยานแล้วว่าทะลึ่งไม่ทะลึ่ง เดี๋ยวป้าแหม่มส่งให้แม่ดูนะเมื่อกี้
อ่าจับไม้สองมือ
พูดอะไรกัน
จับไม้สองมือ
นั่น
พี่ติ๊นดูนะลากไม้ไปข้างหลัง
ตั้งใจซะตั้งใจซะทั้งคู่เลย
แล้วก็ตั้งอุ้ย
เอาอีกเปล่า
กระเด้งกลับมาเลย
เอาอีกเปล่า
เอาใหม่พี่ติ๊นหน้าตามองลูกตามองลูกพี่ติ๊นตามองลูก
เอาอีกเจ็ดครั้ง
ตามองลูกลากไปข้างหลัง
ได้อยาก
เออ
ไปไหม
ครับ
สบายถ้าพี่ติ๊นทำ
เฮ้ย
อ่าพี่ติ๊นทำเอง
นี้ได้นะ โอ้เดี๋ยวพี่ติ๊นก็ตีไกลเลยอ่ะ
ลากมาข้างหลัง มองลูก
เออนั่นเลย
พี่ติ๊นไม่มองลูกอะครับ
เออเอาเลยเอาเลยทำอะไรเอาเลย
พี่ติ๊นไม่ต้องไปมองโปรโดมพี่ติ๊นมองลูก
สามใช่ไหม
มองลูกอย่างเดียวมองลูกอย่างเดียว
เออ มองลูกกอล์ฟนะครับ
ตีสุด
มองลูกก่อนอ่า
นั่นเห็นไหมเออพี่ติ๊น
พี่ติ๊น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 ดูนะ
จำได้เปล่ามา
ทำได้
มาจำได้ไหม
พี่ติ๊น
อุ้ยมีของเล่นใหม่อ่ะดูซิโปรทำอะไรให้
เคยเล่นฟุตบอลไหม
มานี่
พี่ติ๊นเคยเล่นฟุตบอลไหม
เราเคยเล่นแล้ว
เตะบอลเข้าโกใช่ไหมอันนี้เราเปลี่ยนใหม่เราเป็นตีลูกเข้าโก
เราชอบเล่นฟุตบอล
นี่เลย
แล้วก็เคยเล่นฟุตบอล
อันนี้เล่นกอล์ฟบอล
จะหมดแล้วทำไมเนี่ยมาตีหน่อย
คล้ายๆฟุตบอล
แต่ว่ากอล์ฟคือบอลใช่ไหม
หมดแล้วตี
ใช่
ก็ก็ก็
จอมแรงเยอะไหม
อันนี้อันนี้คือเท้าเราอันนี้คือเท้า
เออ
แล้วก็เตะให้เข้าโก
นะ จอมยกโมโดมเลยนะ
ใช่เอาให้ตะข่ายขาดไปเลย ฮะ
เฮ้ยเพิ่งนึกออกว่าโปโดมตัวหนักนี่นะ
อืมเอาเลยเร็ว
ถึงว่ายกไม่ขึ้น
เตะบอล
ยืนหนีบไว้ยืนหนีบขาไว้ก่อน
เตะบอล
ไหนยกดิ
ใช่เหมือนเตะบอล
ยกไม่ขึ้นอ่ะ
ดี
เออแจ๋วแจ๋ว อ่าอย่างนั้นเลยพี่ติ๊
นี่เวลาเตะบอลให้ไปไกลๆทำไง
ตีหมดเลย
นถูกต้อง
ต้องเหวี่ยงขาไปแรงๆเหวี่ยงขาไปแรงๆนี่ไงเหวี่ยง
ยกแล้ว ยกโชว์หน่อย
บอกไม่ได้
เหวี่ยงขาไปแรงๆมันถึงจะเข้าโก
เอาเร็วตีหมดได้เข้าไปพักพร้อมเจ้า
อ่ะลองดู
ไอ้พร้อมจอมเร็ว เอ้ยโดนได้เข้าไปพักพร้อมสมาร์ทเลย
เหวี่ยงขาเร็วๆตามองตามองไป
สุดๆเยี่ยม
เหวี่ยงขาไปเร็วๆไป เออนั่นแหละถูกแล้ว
ไป ดีมาก
โอ้แต่มัน
ขึ้นน้อยกว่านี้นิดนึงแล้วตกลงให้เฉยหน่อยเร็วเดี๋ยวเข้าไปพัก
กำกำ กำแล้วบิดมือบิดมือบิดมือ
เก่งนะเนี่ยพี่ติ๊นเนี่ย
แจ๋วชิ้นนี่แหละ
เออเร็ว
เก่งนะโปรโดมนะ
ได้แล้วโอ้เก่งมากครับ
โอ้เนี่ย
ไป
ตั้งใจมากตอนนี้
ใช่
ดี
ลากไม้ตกนั่นแหละ
นั่นแหละพี่ติ๊นเก่ง
เย้ เข้า
อ่า
มาก
หนึ่งประตู
เก่งนั่นแหละลูกทำไปทำต่อเลยเร็วกำลังเก่งละเร็วเข้า
หนึ่งประตูแล้ว
อ้าวอ้าว
เอาสัก
เอาให้ลอยเอาให้ลอยไปข้างหน้าอย่าอย่าให้โดนกระแทกดิเครื่องอ่ะ
ยี่สิบประตูที่แล้วค่อยเข้าไปพัก มอง
กัปตันเข้ามา
กระแทกฟังไม่เอาไป
พี่ติ๊นพี่ติ๊นมองลูกกอล์ฟอย่างเดียว
อืม
พี่ไม่ต้องมองอย่างอื่นมอง
เจ๋งมาก
ต้องมองทุกก้อน
ลูกกอล์ฟอย่าง
แม่
นะ
อ่าเหมือนเวลาเตะบอลเตะ
เออมองฟุตบอลใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมนะบอกว่า
บอลเราก็ต้องมองลูกบอลใช่ไหม
ใช่
ตีนี่เราก็เตะบอลเหมือนกันแต่เราอันนี้ใช้อันนี้เตะออกไป
โอโดนจะอ่านกันนะโอเค
อ่า เราใช้ไม้กอล์ฟเป็นขา
ตาตา
ติ๊ก
เออ
มองอย่างเดียว
ติ๊ก
เอาเลยเอาเลย
ตามองอย่างเดียวตามองอย่างเดียว
เอาลูกสองร้อยเอ้ยสองร้อยป่ะ
เออตามองอย่างเดียว
แล้วน้องเขาจะตีไหม
ตีครับตีแน่นอน
ตีตีเดี๋ยวสั่งใหม่เลยค่ะ
ติ๊กเอาอีกสองร้อยนะ
เอาเลยเอาเลยเร็ว
เตะเข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไป
เอ
นั่นแหละ
เยี่ยม
อ
แจ๋วไหมปูมาร์ค
เจ๋งมากอ่ะ
สุดยอด
ใช้ได้นะอื
เตะเข้าไปเตะเข้าไป
ม
แจ๋วเลย
อ่าอ่าปูมาร์คปูโดมโอ้โห
แจ๋ว
ลุมกันดูพี่ติ๊นเลยอ้าว
เตะเตะเข้าประตูเตะเข้าประตู เตะมันเข้าไป
เอ
แจ๋ว
นั่นแหละนั่นแหละ
อ
อ่า เตะแรงอีก
ไหน
นั่นเท้าสไลด์เลย
ไม่ขยับไม่ขยับไม่สไลด์ไม่สไลด์
เหมือนเตะบอลเข้าประตูเลยเนี่ยอันนี้คือเท้าเรานี่คือเท้าเรา
ใช่
นี่คือเท้าเรา
อืม
แขนตรงแขนตรงแขนตรงอ่า เตะบอลเข้าประตู
นั่นเห็นไหมง่ายจะ
อ่า เห็นไหมพอจะส่ง
อ่า
ตาย
เท้าไปทางนู้นลูกก็ออกนอกประตูทางนู้นถ้าจะให้เข้าประตูส่งเท้าไปหาประตูลูก
อืม
เออ คนละ
มีชุดเกราะเบสบอลให้ไหม
คนละสาม
ขอชุดไอออนแมนนะ
มาเร็ว
เตะบอลเตะบอลเร็ว
ออกมาแล้วไงลูก
เตะบอลฟรีคิกฟรีคิกเยี่ยม
อืมฮึ
ตามองตามอง ตามองไปตามอง ไป
เออ
ดี
เยี่ยม
นี่ถ้ามันช้าอย่างเงี้ยผู้รักษาประตูรับได้นะแต่ลองรับทำให้เร็วนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้นะเท่าไหร่สองร้อยนะจ้ะเดี๋ยวพี่เอาไปให้แป๊บนึง
เอาให้ตะข่ายขาดเลย
อ่าใช่
นี่ไงตะข่ายขาดแล้ว
แจ๋วมากโอ้โห
ตะข่ายให้ขาดไปเลยแต่เมื่อกี้มันออกนอกตะข่ายไปนิดนึงใช่ไหม
ตะข่ายขาดเลยแขนตรง แขนตรงเตะบอลเข้า
เออ ลุยเลยลุย
เอา
โก
เลย
ให้เต็ม
ไม่เป็นไรเตะวืดไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งสองสามโอเคเบี้ยวไม่เป็นไร
โอเค ดีดีดีเอาให้เอาให้ถูกโกให้ได้
เท้าเท้าเท้าหนีบก่อนเท้าหนีบให้เท่ากันก่อน
อืม
อ่าเท้าหนีบให้เท่ากันเตะ
อืมหืม
อย่างนี้โกยังรับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอะไรเป็นเพิ่มก่อนครับ
โกยังรับได้อยู่
เออ
อ่าเอาเลย
โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วเออเอา
แจ๋วมากแจ๋วแล้ว อ่า
อืมกำลังดีเลยเร็ว
ขึ้นเลยไปเลยให้อย่าให้รับได้เด็ดขาด
อือหือ
อืม ให้โกรับได้นะให้โกรับได้อย่าหยุดอย่าหยุดถ้าหยุดปุ๊บโกรับได้เลยใช่ป่ะเอาให้หลุดไปเลย นี่แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละครับไปเลย
แขน
เจ๋งมากโอเค
อือหือ
แขนซ้ายตึงหน่อยแขนซ้ายตึงแขนซ้ายดีมาก อ่ะโปรโดมเอาเลย
โอ้โห
พี่ติ๊นพี่ ถอยเท้านี้หน่อยลูก ถอยเท้านี้หน่อยถอยนี้ลงถอยนี้ลง ปล่อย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 ออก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  อ่ะอย่ายืนเลยนี้นะ
คือการการเรียนช่วงแรกนี่เราเน้นอะไรบ้างโปร โดม
set up ครับแล้วก็สัมผัสลูกกอล์ฟ
อ่า อ่า
เอ้ย
นี่ไงเห็นไหมพอยืนดีปุ๊บตีเข้าประตูเลย
เจ๋งอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะทีนี้ส่งส่งเท้ามาให้ชนไม้ประโดมด้วยแรงๆโอเค
ให้โดนลูกกอล์ฟก่อนครับ
ให้โดนลูกกอล์ฟด้วยอ่ะ
อืม
โดนลูกกอล์ฟแล้วไปโดนไม้ประโดม
เออ
ดี
อ่
แจ๋วเข้าอีก
มาก
า
แล้ว
อ่า ไม่อยู่แล้วท่าทาง อ่าทำไม เดี๋ยวนะครับ อ่าเราดูสิ เอาให้โดนลูกกอล์ฟด้วยโดนลูกกอล์ฟด้วย
โอเคเอาให้โดนลูกกอล์ฟด้วย
อือหือ
ให้โดนลูกกอล์ฟด้วย อ่าโอเคไม่เป็นไร ส่งมาครับยืนตัวตรง
อือ
ดีขึ้น
อืม
หือ
อ่า ส่งมาครับ เตะเข้ามาแจ๋ว
ดีมาก
อืม
อ่าเตะเข้ามา
อ่าแจ๋วมากเลย
เยี่ยม เตะเข้ามา
อ่า
โอ้สุด
ดี
นี่เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
ยอด เริ่มได้แล้วพี่ติ๊นเริ่มสนุกแล้วเอ
เตะเข้ามา โอ้โห
เออฟรีคิกเริ่มแม่นแล้ว
อ
แขนซ้ายตรงแขนซ้ายตรงแขนซ้ายตรง
เออ
จุดโทษเลยดีกว่านะอย่างเงี้ย
แขนซ้ายตรงใช่
เป่าขนเลย
เอาตะข่ายครับ
อืมหื
เออ
ตัวเบี้ยวแล้วลูก
มโอเค
เอาใหม่เอาใหม่